สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะสกลเดชนะครับ
ค่ะกับน้องจิ๊บนพเก้าสะพานสายบุญนะคะ
ครับและวันนี้ยังมีพี่สุชาติด้วยนะมาเป็นพิธีกรร่วมกับเราในรายการนพเก้าสะพานสายบุญแห่งนี้ครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายวันนี้เราอยู่ที่วัดใหม่ทรายมูลนะตำบลหนองปืออำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับมีสาระจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญเดี๋ยวถามพี่สุชาติว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างพี่สุชาติสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
วัดไซมูลนะครับตอนนี้กำลังเริ่มก่อสร้าง
ครับผม ครับ
ศาลาปฏิบัติธรรมเรือนไทยนะครับ
ครับผม
เพราะว่า
ครับ
เริ่มวางศิลาฤกษ์เมื่อปีพ.ศ. 2563 เรื่อยมาจนถึงปี
ครับ
2564
ครับ
แต่ทางวัดก็ยังสร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะว่ายังขาดปัจจัยหลายๆอย่างครับ
อืม ครับผม
ก็ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุศิษย์ทั้งหลาย
ใช่ครับ
มาร่วมบุญกับหลวงพ่อทวนวัดใหม่ไทรมูลด้วยนะครับ
ครับ
วันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคม
ครับผม
พ.ศ. 2564 เป็นงานกฐินของวัดใหม่ไทรมูลนะครับ
ครับ ครับ
ก็เรียนเชิญญาติโยมพี่น้องและชาวบ้านทั้งหลาย
ครับ
สาธุศิษย์ทั้งหลาย
ครับ
มาร่วมบุญกับหลวงพ่อเลยนะครับ
ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมพี่สุชาติก็ได้บอกเรากล่าวเล่าสิบไปแล้วภายในวัดอะไรบ้างเดี๋ยวให้พี่สุชาติเข้าไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างนะครับผมพี่สุชาติพาไปกราบพระคุณเจ้าหน่อย
ครับผม
ครับ
เจริญพร แด่บรรดา ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาพระครูสุพัฒน์ ศาสนกิจ วัดใหม่ทรายมูล ตำบลหนองปรือ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ได้มาสร้างเสนาสนะเมื่อพ.ศ. 2505 เริ่มต้น สร้างเป็นสำนักสงฆ์มา ในสถานที่นี้ ยังเป็นป่าดงใหญ่ มีสัตว์ ทุกชนิด ลงมาหาอาหาร บริเวณวัด ตอนที่อาตมามาอยู่นั้น ต่อมา ได้มา ทำเป็นที่พำนักสงฆ์ มาอยู่จำพรรษากันที่นี่ตั้งแต่ 07 แล้วก็ได้ก่อสร้าง สาธารณประโยชน์กุฏิศาลาการเปลี่ยน พร้อมทั้งอุโบสถ ตอนที่สร้างนั้นก็ประมาณพ.ศ. 2509 สร้างศาลาการเปลี่ยน หลังเก่า 2563 ได้วางศิลาฤกษ์สร้างศาลาหลังนี้ ได้ความอนุเคราะห์ จากคุณแม่บังออนจันหิรัน คุณสมศักดิ์ คุณวรรณารัตนสัญญา พร้อมทั้งครอบครัว และก็มาตกแต่ง ภายในศาลาเรือนไทยหลังนี้ งบประมาณที่ได้ก่อสร้างมาทั้งหมดนี้ก็ประมาณ เกือบ4 ล้าน ในปัจจุบันนี้ ก็ยังขาดจตุปัจจัย จึงขอบอกศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ร่วมอนุโมทนาด้วยกัน ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย มาช่วยสร้าง ศาลา เรือนไทยหลังนี้ ให้สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี ตามกำลังสายทานศรัทธา และก็ขออนุโมทนาให้พุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้ร่วม สร้างในครั้งนี้ ปราศจาก โลคาพยาธิ จงมีอายุมีวรรณะมีสุขะมีพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร